มาเนี่ยเดินมาเนี่ย
ก็อันนี้เราก็แวะทักทายนะคะ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใกล้จะแวะกินข้าวกลางวันกันแล้วนะคะอันนี้เรามาแวะที่ เอ่อเมืองคำนะคะก็ มาแวะทักทายนะคะแวะทักทายเนาะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นทีมงานนะคะ ก็ขอขออนุญาตนะคะขออนุญาตเนาะ
หนึ่ง
อ่า
สอง นี่นะครับแบบตรงนี้บ้างนะครับ
ก็อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปแวะทานข้าวนะคะ
สอง
ก็เดี๋ยวก็ใกล้จะ หยุดไลฟ์เนาะแล้วคราวนี้ฝากติดตามกันต่อทุกช่องทางด้วยนะคะเวลาที่เรามีการไลฟ์เนี่ยเราก็จะได้เออได้พบปะกันอีกนะคะในไลฟ์นะคะ แล้วก็ช่องทางของพี่โฟกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ Twitter นะคะก็จะมีการเอ่อคอยโพสต์อัปเดตนะคะว่าเออเดี๋ยวแกนนำไทยนะคะจะมาเยี่ยมเยียนพิษณุโลกนะคะเออมาช่วยให้กำลังใจว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งนะคะก็อันนี้ ฝากติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ก็เริ่มต้นเลยนะคะเปิดด้วยคุณเท้งเลยนะคะหัวหน้าพรรคประชาชนคนใหม่นะคะผู้นำฝ่ายค้านนะคะคนล่าสุดเลยนะคะก็
เดินไป
ตรงนี้ ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเดินไป เดินไปเดินไป
โอ้โอ้เดินไปคุณ
ได้เขาเดินไปเดินตามไปเลย
อ๋อเดินเดินไปนะคะเอาเดินไป
ไป
ขออนุญาตหยิบมือถือสักครู่หนึ่ง
จะเดินกับพ่อ
มันมันไม่ได้นะ มันไม่ได้ใกล้นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูกันว่ามันใกล้ไหมนะคะทุกท่าน ก็เดี๋ยวแอนก็จะไป ปิดไลฟ์ตรงนู้นนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวอาจจะขยมนิดนึงก็ฟีลเหมือนว่าทุกท่านเนี่ยกำลังอยู่ด้วยกันกับในทีมนี้นะคะ ก็วิ่งไปด้วยกันนะคะ
ร้านเนี้ยเป็นร้าน
โอเค ก็ถึงแล้วนะคะ ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดเนาะ ได้อยู่นะคะ การลงพื้นที่ของสส พรรคนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเฮงเองหรือว่าหมออ๋องหรือพี่โพงนะที่ผ่านมาเนี่ยก็อันนี้น่าจะเบาๆนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะขอ ปิดไลฟ์กันนะคะ ตรงนี้เนาะ เนื่องจากจะมาทานข้าวกันนะคะ แถวๆข้างๆดีโลกพันนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันเช้านี้เนาะ เมื่อเช้านะคะ คุณเท้งนะคะ มาถึงพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ ไหว้พระแล้วนะคะ ไหว้พระวัดใหญ่นะคะ แล้วก็เอ่อซื้อของฝากแล้วนะคะ ลงพื้นที่แล้วเนาะ แห่ในเมืองกันแล้วรอบแรกนะคะ วันนี้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งนะคะ คุณโฟกณัฐชนนนะคะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตพักทานข้าวกันก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามช่องทางอื่นของคุณโฟกด้วย เดี๋ยวก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยวแอนขออนุญาต ให้ดูนะคะ เอ่อ หน้าตาของ Facebook นะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ได้ติดตามเนาะ ก็อันนี้นะคะ อุ้ยไม่ค่อยชัดนะคะ อ่ะไม่เป็นไรเห็นแวบๆนะคะ ก็ฝากค้นหานะคะ คุณโฟกณัฐชนนชนะบุรณาศักดิ์นะคะ อันนี้เป็น Facebook ของคุณโฟกนะคะ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งเนาะ ก็ทุกท่าน capture แล้วลองลองค้นหานะคะ กดติดตามด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะมีไลฟ์ ใน Facebook ด้วยนะคะ ก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์ TikTok เป็นหลักค่ะ ก็อันนี้ฝากด้วยนะคะ ทุกท่าน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวหา หาคน bye bye กล้องก่อน หาคน bye bye กล้องก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้เอ่อพี่เท้งกับพี่โฟงนะคะเอ่อปิดปิดไลฟ์แล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์มาเอ่ออยู่ด้วยกันจนถึง จนถึงตอนนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าต่อเนื่องกันมา ติดตามโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าไหนๆระหว่างรอนะคะ เมื่อกี้แอนให้ดูตัว Facebook ไปแล้วเนาะ อีกอันนึงจะเป็นตัว Twitter นะคะ โหวิ่งนิดเดียวหอบเลยนะคะเนี่ย อ่ะ อ่า อันนี้พี่โฟกกับเอ่อพี่เท้งช่วยปิดไลฟ์ทีนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาแวะทานอาหารกลางวันกันแป๊บหนึ่งครับผม
อ่า ใช่ ครับก็เรามาทานอาหารกลางวันที่ร้านฝาชีนะครับ ทุกท่านชาวพิษณุโลกใครที่ยังไม่รู้จักร้านฝาชีนะครับ ก็เป็นอาหารไทยพื้นบ้าน ไทยชาววังไทยเดิมนะครับ รสชาติจัดจ้านนะครับ แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็ตัวเอ่อเจ้าของฝาชีเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้ากระบวนการของสวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสวสายประชาธิปไตยนะครับ ถึงแม้จะไม่ผ่านคัดคัดเลือกนะครับ แต่ก็มีความเป็นประชาธิปไตยเต็มที่นะครับ ก็ใครผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะอยู่พิโลกหรือไม่อยู่พิโลกก็แวะมาร้านฝาชีได้
อ๋อ แล้วก็เป็นคนที่ ส่งสวเราชนะได้ไงหมอ
อ่าใช่
โอ
วีรพันธ์
้
ใช่ใช่
อืม
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับเช้าวันนี้เนาะ
อ่าไปไป
แล้วก็ตอนนี้นะคะ
นี่ยังไลฟ์อยู่เหรอ
ใกล้เที่ยงค่ะ ก็เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วค่ะ ก็พักผ่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากทุกๆท่านเลยนะคะ อันนี้ก่อนปิดนะคะ แอนฝากติดตาม Twitter ของพี่โฟกอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าพี่โฟกจะมีการอัปเดตตลอดนะคะ ว่าเออใครจะมาเยี่ยมเยียนพิษณุโลกนะคะ มาช่วยให้กำลังใจนะคะ กับว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะ ปิดไลฟ์
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ